ก่อนเข้าไปดูคลิปการทำอาหารของผมนะครับ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ เมนูวันนี้นะครับ จะมาทำ ข้าวโพดอ่อนผัดปลาแซลมอนบด เนื้อปลาแซลมอนบดเนาะ โอเคก่อนอื่นเลยเปิดแก๊สให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำเปล่า ลงไป เมนูผมไม่ใช้น้ำมันแล้วก็ไม่ใช้ผงชูรสนะครับ โอเคเดี๋ยวเราให้เดือดสักครู่หนึ่ง พอน้ำเดือดแล้วนะครับผมก็จะโขลก กระเทียมพร้อมเปลือก แล้วก็วันนี้ใส่พริกขี้หนูสีเขียว นะครับ ถ้าใครไม่ทานเผ็ดก็ไม่ต้องใส่นะครับพริก ผัดให้หอมก่อน พอหอมแล้วก็ใส่เนื้อปลาแซลมอน บดเอาไปผัดให้หอมให้สุกก่อน พอเนื้อปลาเริ่มสุกนะครับ ผมก็จะใส่ข้าวโพดอ่อน หั่นเป็นแว่นๆเอาลงไปผัด แล้วก็ตามด้วยซอสหอยนางรม ใส่เยอะนิดนึงจะได้หอม แล้วก็ตามด้วยซอสฝาเขียว ผัดให้สุก โอเคครับแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วสุกแล้วนะครับโอเคปิดแก๊สได้เลยครับแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมทำช่องนี้ขึ้นมาหวังว่าจะเห็นคนไทยมีสุขภาพที่ดีนะครับมีรูปร่างที่ดีนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ